สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี เนาะจ้าทาง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ มื้อนี้แอดกะนำแนวทางมาแบ่งปันอีกคือเก่าเนาะจ้าพี่น้องจ้าเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะจ้าลาวพัฒนาของวันที่สิบเจ็ดเนาะสิบเจ็ดเดือนสิบสองเนาะจ้าแต่ก่อนอื่นเรากลับมาเบิ่งผลวันที่สิบห้ากันก่อนเนาะจ้าว่าแนวทางที่แอดมินให้ไปเข้าตัวใดแน่เนาะ วันที่สิบห้าเนาะจ้าผลที่ออกหกตัวเนาะจ้าแปดเก้าห้าสี่เก้าเจ็ดเนาะจ้าเนาะ แปดเก้าห้าสี่เก้าเจ็ดสามตัวสี่เก้าเจ็ด ล่างโอบนบนเก้าเจ็ดนะจ๊ะส่วนล่างมีสามคู่คือเก่าเนาะมีชุดสี่ตัวห้าตัวหกตัวนะจ๊ะส่วนเอ่อล่างเนาะจ๊ะล่างชุดหกตัวก็จะแปดเก้าเนาะล่างชุดห้าตัวก็เก้าห้าเนาะจ๊ะ ชุดสี่ตัวห้าสี่เนาะจ๊ะเนาะ เอากลับมาเบิ่งแนวทางที่แอดให้เขาตัวใดเนาะจ๊ะเนาะ ของแอดเขาหาสี่เนาะจ๊ะสี่หาเนาะ ได้เป็นตัวกลับนะจ๊ะของในชุดสี่ตัวนะจ๊ะห้าสี่สี่ห้าเนาะเพราะว่าบางที่บางท่านเพิ่นกระเล่นบ่คือกันเนาะจ๊ะเพิ่นกระเล่นชุดห้าตัวสี่ตัวหกตัวเนาะจ๊ะ เข่าล่างเนาะจ๊ะเข่าล่างหาสี่ได้สี่หาตัวกลับเนาะส่วนในตารางวันเนาะจ๊ะในตารางวันก็มาสี่เนาะ มาสี่มาหาเนาะจ๊ะ ส่วน บนเนาะจ๊ะบนเก้าเจ็ด เก้าเจ็ดนี่บ่มีเนาะจ๊ะเนาะก็ลดไปเนาะ ส่วนสามตัว สี่เก้าเจ็ดหลุดนะจ๊ะ สี่ตัวห้าสี่เก้าเจ็ดก็หลุดไปเนาะ ส่วนหกตัวหกตัวในชุดหกตัวล่างเนาะจะแปดเก้าเข้าแปดเนาะ เข้าแปด มาแปดมาห้ามาสี่ หกศูนย์หนึ่งบ่เข้าเนาะจ๊ะส่วนวิ่งรูดเนาะแอดให้ไปวิ่งรูดสี่เนาะจ๊ะกับเขาเนาะจ๊ะเนาะ วิ่งรูดสี่ถ้ารูดสี่มาหาสี่สี่หาเนาะ ส่วนแปดหกเนาะจ๊ะแปดหกอันนี้ในชุดหกตัวล่างเนี่ยจะได้แปดเก้าล่างเนาะแปดเก้าล่างหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะจ๊ะแอดบอกว่าเป็นหกกับเก้าตัวเดียวกันเนาะถ้ากลับหัวนี่ก็จะเป็นแปดเก้าได้คือกันเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า สรุปลาวพัฒนาเนาะจ๊ะลาวพัฒนาเข้าเด่นแปดสี่ห้าเนาะมาวิ่งรูดสี่เนาะจ๊ะส่วนตัวจอเฮากับเข้าสี่ห้าเนาะได้เป็นตัวกลับเนาะจ๊ะก็ยินดีนำเนาะจ๊ะเนาะ ที่ยังตามแนวทางของลาวพัฒนาเนาะจ๊ะ เฮาก็มาลุ้นต่อตามต่อวันที่สิบเจ็ดเนาะจ๊ะเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่มารับชมแล้วก็ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆปังๆกันไปเนาะจ๊ะ วันที่สิบเจ็ด เด่นที่ สี่หนึ่ง สามเก้าหก ห้าเนาะส่วนวิ่งรูดแอดให้วิ่งรูดที่หนึ่งเนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะสายรูดสายวิ่งถ้าบ่มักก็เบิ่งเป็นเลขอื่นได้เนาะจะมีสี่มีเก้ามีหกมีสามมีห้าเนาะมักเลขใดชอบเลขใดก็ เอาไปรูดไปวิ่งได้เนาะจ้ะส่วนตัวที่แอดจับออกมาให้เนาะ จะมีเก้าหก หกห้า สี่เก้า สามห้า เก้าห้า หนึ่งสาม สี่หนึ่งหกหนึ่งเนาะ ส่วนชุดสามตัวเนาะสามตัวก็จะให้ไปสองชุดนะจ๊ะก็จะมีสี่หนึ่งสาม เก้าหกห้า ชุดสี่ตัวกับสองชุดคือกันนะจ๊ะกับเก้าสี่หนึ่งสาม สี่เก้าหกห้านะจ๊ะเนาะ ส่วนชุดสามตัวกับสี่ตัวนี่ถ้ามากถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะแอดก็ให้ไปเพียงเป็นแค่แนวทางเนาะจ๊ะเนาะกับบ่ท่านได้เข้าดอกเนาะจ๊ะพี่น้องจ้ากะถ้ามักถ้าชอบก็ค่อยวิเคราะห์พิจารณาเอาเนาะส่วนสองตัวนี่ชุดสองตัวนี่ ก็เข้าติดติดกันมาเลยเนาะจ๊ะพี่น้องจ้า เอาก็มาเบิ่งตัวที่แอดเน้นให้เนาะ ส่วนตัวเน้นเนาะแอดก็จะมักหกห้าเนาะจ๊ะหกห้ากับ หกห้าเก้าห้า หนึ่งสามเนาะจ๊ะหนึ่งสาม สี่หนึ่งเนาะแอดก็จะเน้นให้แค่สี่คู่เนาะจ้ะ ถ้ามักถ้าชอบก็ตามได้เนาะ ส่วนสองตัวสามตัวสี่ตัวแอดก็จับมาจากตัวเด่นเลยเนาะจ้ะเนาะ ถ้าพี่น้องมักคู่ใดชอบคู่ใดก็นอกเหนือที่แอดจับมาให้ก็ จับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะเพื่อแอดมือบ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลองจับเองได้เนาะในตัวเด่นเนาะจ้า ตัวเด่นที่ได้มากอะ ตัวเลขที่ได้มานี่คือว่าได้มาจากการคิดคำนวณเนาะจ้ะเนาะคิดคำนวณกับเลขกำลังวันแอดก็มาจับร่วมกันเนาะจ้ะเนาะจับร่วมกันกะออกมาเป็นชุดสองตัวสามตัวกับสี่ตัวเนาะจ้ะจับเองได้เลยเนาะจ้ะเนาะมักคู่ใดชอบคู่ใดกะ ตามได้เลยเนาะจ้า สุดท้ายก็ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงลำลำรวยๆเนาะจ้ะเนาะมีโชคมีลาภกันไว้พ้อกันคลิปหน้าแนวทางหน้าจ้า สวัสดีค่ะ